ครับสวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ หิ่งห้อย EP สองโลก พอดีช่วงนี้ทำงานครับไม่ได้ออกคลิป พรุ่งนี้หยุดงานก็เลยเรามา ทำคลิปกันต่อนะครับผม วันนี้เราจะไปส่องอะไรกันก็ ติดตามรับชมได้เลยครับผม แต่ที่แน่ๆ สายลำคลองอีกแล้วนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ สี่ทุ่มกว่าๆครับผม นี่ครับ พอดีผมนัดเพื่อนไว้ก่อนแล้วครับ นี่ครับ อากาศ บรรยากาศวังเวงมากครับผม ตอนนี้ เรายัง สัมผัสไม่ได้ถึงพลังงานบางอย่าง นี่ครับ
ไม่สบายมั้ย
นะครับรางวัลตกเบ็ดแล้วครับผมหานี้ตกเบ็ดตกเบ็ด
เฮ้ยเอาไฟไหวประหยัดมาได้ลุงดู
นี่ครับผม
งานไม่ต้องต้องงาน
ตกเบ็ดสามเบ็ดครับ เพราะว่าฝนตกมาตองสามวัน
ประหยัดหม้อไฟ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผม เนี่ยครับกับมือเบ็ดคนเดิมครับผม หนุ่มหล่อซาบซ่า สาวๆกิ๊กเลี้ยวครับ
บอกพอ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 ไม้จะถึงเบียร์ไม่เคยจะถึงแต่แต่เลย
เห็นว่าพอไม่ไม่มีตังก็สาวๆไม่ค่อยถึงครับเห็นว่าน่าเห็นดูนี่ครับ นี่ครับ
ลงไปปั่นเจ็ดเนื้อถึงหนองยาถึง
นี่ครับตกเบ็ดบรรยากาศ
นั่นขึ้นเหรียญปรากฏ
ครับ คืนนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาหรือว่าไม่ได้กันนะครับผมเพราะว่าอากาศดีมากครับ
นี่เนี่ย
กับเบ็ดคู่ชีพ นี่ครับผมสองอัน
อือฮึ
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำคลิปครับเพราะว่าก็ทำงานประจำครับเอาเวลาว่างพรุ่งนี้หยุดงานก็เลยมา ทำคลิป ฮาๆให้เพื่อนเพื่อนๆได้รับชมกันครับ
ตัวมาสมลำบากกับกูเนาะ
นะครับผม ตกปลาไม่รู้จะได้หรือไม่ได้แต่เอาความสบายใจไว้ก่อนครับ
มีเรื่องโควิด
สำหรับค่ำคืนนี้
โควิดเราไม่จะมี
สัมผัสได้ ถึงพลังงานบางอย่าง ไม่รู้ปลาจะกินเบ็ดไหมครับ จ่ายเหยื่ออะไรเนี่ย
นะมันเดิม
ฮะ
มันเดิม
หมูกรอบเหรอ
อืม
ไอ้ยะ บ้านกูมีกุ้งหวานเหรอเอามาเพื่อเป็นเหยื่อได้
อืม
ให้เบื่อกินแต่ใจเดือนเบื่อกันเหรอ กรอบ โอเคครับเรามาลุ้นกันว่า จะติดเบ็ดไหมครับ
ไปที่บ้านเลยเลย
อืม
ไอ้ปัดธุรกิจ มาเลยมั้งกินชอบแล้วกู กูเกลียดมึงเมียมึงยังเกลียด ของเมีย
โอเคครับกระป๋องเดือนครับผม
มึงเกลียดนั่นแต่มึงไม่ดัง กูมันยิบลบมึงหลอกมันทำอย่างนี้หรอก แต่เด็กเมานะแต่เขา
ทำไมปลาไม่กินเบ็ดเลยครับ
เหม็น
เอามันได้ยินด้วยอยู่ในน้ำ
อืม
ปลาอยู่ในน้ำมันได้ยินกันเนาะ
อืม มันได้ยินไหมหมู
หูดีมันนั่นเดี๋ยว
มีกู
อืม เพิ่งรู้แล้ว
ไม่เคยนั่งเลย นั่งยังไม่บ้าเลยเลยนะ กูลองเดินรับไปเดินหลัง
เราใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับผมคืนนี้ ฝนไม่ตก
นี่กูให้มันกินเยอะ
คืนนี้ตามหลักผมว่าจะไปลูกกบนะครับแต่ว่า ฝนมันหยุดตกซะก่อนก็เลยไม่ได้ลูกกบ
มังลูกปืน สั่งสั่งลูกปืนแน่ลูกปืน
ก็เลยมาตกปลาแทนครับ
ลูกปืนไม่ได้ที่สั่งตังไม่ได้ ปืนสั่งกบ
ลูกปืนแก๊ปเหรอครับ ครับ ต้นไม้ใหญ่ครับผม มีต้นไม้ใหญ่มีป่าอุดมสมบูรณ์ก็มีน้ำครับ เมื่อมีน้ำในน้ำก็มีปลาครับผม นี่ครับ
มันเกินบอกเลยกูเลยอ่ะ กูอยู่กับมึงมา สิบห้าปีว่ะ
นั่งงมเลยครับเมียบอกเลิกอะครับ
อืมมันยังไงมึงมึงก็เล็กไงพอกูเล่นไงได้หลบคลิปเรา เสีย ถึงไปเตะเออมันเลิกมึงเลิกจริงไหมวะ มันยังโทรศัพท์ โยกูหา
ต้นไม้ใหญ่
โยกูหาปีไม่ดีเลยอ่ะ ถึงแต่มันได้ผัวมาตั้งนานแล้ววะ กูจะบอกมึงกูไม่กล้าบอกว่ะ เออก็มันบอกเถอะจบ มันดึก
ยิงตายอยู่กันเหรอเนี่ยต้อง
ได้
ได้ปลาอะไรทนหมัง
โทษปรากฏปะทิ้ง
น่ะ
เดี๋ยวจะมาจะปะทิ้ง
ปลาทิ้งอ่ะถอดกี่ร้อยปลาทิ้ง
อืม ปะทิ้งพาไปถอดทำปัญญาเนี่ย
อืม นั่นแหละ
เกลียดดวงเยอะ
ปลากด ปลากดเก่งสมเนาะ
อืม
เก่งสมใช้
แล้วขึ้นตรงนี้แล้วขึ้น
เก่งสมใช้ทางโอร้อยนั้น
กูโม่แล้วขึ้นตรงนี้ปะกระทิ้ง
โอ้เดี๋ยวปลากระทิง
นี่เห็นไหมปะกระทิ้ง
นะครับ
นั่นเลยนะ มันนุกขนาดไหนอีก
โอ้โห ปลากระทิงครับไม่ทันอยากแต่ว่าอยากเรียกอยากไม่ทันเอาไม่ทันครับนี่ปลาโอ้ยปลาทิ้งเหรอ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวขึ้นบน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  เดี๋ยวล้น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 มึงอย่าไปเดี๋ยวออกมาเลย
นี่ นี่
ปักกะทิง กูชอบเพื่อนปะเนี่ย โอ้ยแม่มกืนเนี่ยเพื่อน
นี่นะโอ้โห
จะมีติ๊กนะ
นี่ครับสุดยอดนี่ครับมาเจอเอาทิ้งแล้วหนึ่งตัวแล้วครับผม นี่
เดี๋ยวดึกๆแล้วปลามันกิน
เราจะกินเบ็ดครับ
คือปลาติ้ง แต่มันไม่ยกมันไม่ยกเบ็ด
น้ำใสแต่ว่าเนาะ
อืม สนับคนร้อยป่ะ สนับคนคือมาม่าต้มยำ
มัน
นี่มันหลาบแล้วมั้งแต่เหลือใกล้แล้ว ไอ้พวกถึงถึงเลยก็เยอะ
จะได้นะก็กินเยอะยังไม่เบื่อเลย เรือไม่กินเลยกินมังตอดมัง
ไอ้เรือมาเลยเลย ผมกูบดี ไอ้เรือไอ้เรือไปเอา เอ๊ะลำกับอวกนี่เนาะ เดี๋ยวกูเคี้ยวออกผักนี่แหละ
โอ้ยเงียบไปซะแล้ว ตอดกิ๊กกิ๊กอะไร
นี่ไหม เออ
ปลาสียาเหรอ
ปัสยาถ้าดึงไปเลยนี่คือปัสยา
ปลาสียา
แต่ว่าดึงถามทีกิ้ง กิ้งกิ้งกิ้งปึ้งนั่นแหละเกือบปรากฏ
ปลากดเหรอ
ปรากฏเลยนั่นคือตัวเติบเลย อย่างนั้นก็ลั่นนี่ไปนะ
เดี๋ยวถ้าเป็นหูเหลือมอ่ะ
แลน
<laughs> อยู่ใส่อยู่เนาะ
เออยุดมันจะกล้วยลาวไปเลย
เออ ปองจริงปองทองเราต้องว่างเนาะ
เออ
ปองทองนี่หยิกควายยิงเหรอวะ
เล่นก้อน เออเล่นฮะฮะลักก้อนเลยฮะถือว่าไม่ถือลงๆก่อนแต่ถือปเนียโทรไม่ได้ ตั้งนั้นเดือดจะโอ้ยังไงผมมัน
ผู้ปองทองอ่ะ
มันเป็นฟันไปเดือดหรอกนะ
มันผู้ปองทองนี่ไม่ผิดใช่ไหม
อามาแต่ถ้า
มันครอบแย่งไปเนาะ
อืมแต่ถ้าคนที่แพ้มันก็แพ้
อ๋อ
เหมือนตัวเองมันมันไม่ป้อง
เดี๋ยวถ้าตัวครอบถือว่านุ่มอ่ะเชื่อไหม
เดี๋ยวนะ
อืมถือว่านุ่มเหรอ
มึงบ้าผลแล้วไปขึ้นแหละมึง อ่ะดู ถึงเลย
โอ้ย
นั่นเลยติดเลยนะ
ติดแหลกเดียวเนี่ย
อืมไม่อันนี้ได้สีเขียวในร่น เออนั่นแหละมีตาเบ็ดด้วยไม่รู้ของใคร ปุ่มมันตัวเบ็ดจมไปเลยนั่นคือปรากฏ แต่บางการนี่เหมือนปลาเปล่าหรือปลาติง แต่ เบ็ดยืดปืดกันนี่ ในเปล่ากับอาติงแล้ว ใส่ไม่ตึงจริงถ้าใส่ตึงก็มันแบบปลากินหรอ ใส่เยอะ ไม่ใช่สายเยอะเนาะสายเยอะ นั่นแหละเอก นั่นแหละ นั่นแหละบางบางสานั่นแหละเอกบางสานั่น มืออย่างนี้เรากดดักกันหนัง บางสานั่น แต่มันตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเลย มืออย่างนี้เรากด ไอ้กับหมูที่ตายวัด
คือที่
น่าจะเสียเหรอ ที่ที่ มา ไม่ติดละ ไม่ติดนี่เอกเออ มา
ครับสำหรับคลิปนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะดึกมากแล้วนะครับผม ก็ คลิปหน้าเราจะไปส่องที่ไหนกันก็ติดตามรับชมกันนะครับ หิ่งห้อย EP สองโลก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe ใต้คลิปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ หิ่งห้อย EP สองโลก